สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวอาหารอีกแล้วนะ วันนี้มากินอาหารอีสานนะ จานแรกที่มาเสิร์ฟก็คือ ตับหวาน หอมข้าวคั่วมากๆเลยอ่ะ แล้วก็แบบว่า นี่ เดี๋ยวชิมให้ดู โอ้ยตับเขาชิ้นใหญ่มากเลยอ่ะ นี่นะ ตับหมูนะ อร่อย ตับนุ่มคือแบบว่า ไม่สุกเกินไป ไม่ดิบเกินไป มันกำลังดีมันนุ่มอ่ะ จานที่สองมาแล้วนะ นี่ ต้มแซ่บไส้อ่อน ดูก่อน นะ ไส้อ่อนไส้อ่อน ควันฉุยเลยมันยังร้อนอยู่นะ อ้าย เปรี้ยวแซ่บ สะใจ จานที่สามมาแล้วนะ นี่ส้มตำกุ้งสด เห็นไหม สีสันและรสชาติ สุดยอดอะร้านเนี้ยคือแบบว่า มะละกอเนี่ย อร่อย
ร้อนนะลูก
กุ้งสดจริงๆ เดี๋ยวค่อยกินนะตัวมันใหญ่ จานที่สี่มาแล้วนี่เห็นเปล่า
ชิ้นมันใหญ่ ยกไปเลยไปตักชามหนู
ตำไข่เค็มตำไทยไข่เค็มนะ จานนี้รสชาติก็จะออก หวานหวานเปรี้ยวๆสามรสอร่อย ร้านนี้ไม่ผิดหวังจริงๆอร่อยมาก โอเคนะ แล้วเดี๋ยว ขอกินก่อนนะ จัดการก่อนเพราะว่ามันแซ่บมันอดใจไม่ไหวแล้ว บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะคะ นี่ ชื่อร้านจิ้มจุ่มรสเด็ดนะ ตลาดลาดสวาย โซนอาหารกลางคืนอ่ะ ปกติเขาจะมีดนตรีสดเล่นนะ แต่ว่าวันนี้อาจ จะยัง นักร้องอะไรยังไม่พร้อมมั้ง คลองสี่ลำลูกกานะ ใครสนใจมาได้เลยร้านนี้ อร่อยมาก อร่อยจริง